โอเคค่ะ Student Grade T Good afternoon ค่ะ
Good
Good afternoon, teacher.
Teacher.
See you again นะคะ in the afternoon นะลูก เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Look at outside สิลูก ตอนนี้ที่เด็กๆอาจจะมองไม่เห็นหน้าครูบุ๋ม แต่ตอนนี้หน้าครูบุ๋มแบบเหงื่อใครเยอะมากเลยลูก เพราะว่ามัน very hot มากอ่ะ Look at outside ค่ะ How is the weather today? It is
Rainy and hot. Rainy.
sunny อ่ะ rainy rainy แถวไหน rainy ลูก show hand ซิแล้ว
Sunny.
อ๋อ อ่ะ sunny
บ้าน หนูฝนปล่อย
อ๋อ บ้านหนูฝนปล่อยๆ เด็กๆ คะ our school ของเรานะคะ ตอนนี้ค่ะ sunny and hot
บ้านหนูฝนตกแรงมากเลยค่ะ
อ้าวเหรอคะ ตกแรงมาก อ่ะ โอเค เห็นไหมคะ บาง area สภาพภูมิอากาศก็จะมีความ different แตกต่างกันนะลูกเนาะ แต่ตอนนี้ที่ครูบุ๋มอยู่ร้อนมากๆ ค่ะ เหงื่อนี้ไหลเลย อ่ะ โอเค เด็กๆ คะ กลับเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ This time นี้จะเป็น Home Economic ค่ะ อ่ะ ชนาทิพย์ปิดไมค์ครับ ชนาทิพย์ครับ ปิดไมค์ This time นี้นะคะ จะเป็นวิชา Home Economic นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูบุ๋มบอกแล้วเนาะว่าในเนื้อหานี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาของบทอะไรคะ บทสุดท้ายที่เราจะเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งเนาะอ่านักเรียนขาหน้าอ่ะเห็นไหมเอ่ยหนังสืออ่ะมองเห็นไหม prepare เล่มนี้ขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็น yellow book ด้านหน้าเป็นสีเหลืองมองเห็นไหมคะ แล้วเด็กๆเปิดไปที่เพจ
ครับ
34 ค่ะ 34 30 แปลว่า 30 ลูก 34 34 พร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว
ผมเปิด
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆคะ make manner นะคะ คุณครูบุ๋มไม่เตือนอีกแล้วนะ Teacher บุ๋มไม่เตือนอีกแล้วนะ ตอนนี้ใครที่ play and talk a lot of แล้วก็คุยไม่หยุดเลยปิดไมค์จ้ะ โอเคเนาะ
ผมครับ
Listen to me
หนังสือเล่มเหลืองไม่มีครับ
I know แล้วค่ะสดีน sit properly ค่ะ Look at your computer ของตัวเองนะคะสดีนแจ้งครูบุ๋มหลายครั้งแล้ว teacher บุ๋มทราบแล้วค่ะ โอเคนะคะ this time นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของเครื่องมือเกษตร เด็กๆคะครั้งก่อนใช่ไหมคะ คุณครูให้เด็กๆทำการปลูกต้นหอมถูกไหมคะ หอมแดงนี่แหละลูก เอาไปปลูกในขวดน้ำถูกไหมคะ แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นต้นหอมนะคะ ซึ่งเป็นผักสวนครัวเนาะ เอาไว้ใช้ทำกับข้าวได้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนลูกถ้าที่บ้านเรามีพื้นที่เยอะ มีพื้นที่ข้างบ้านพอ เราสามารถที่จะปลูกผักสวนครัวนะคะ ได้มากกว่าหอมแดงของเราที่เราจะปลูกถูกไหมคะ เราอาจจะปลูกผักบุ้งถูกไหมปลูกผักบุ้งแล้วปลูกอะไรได้อีกคะน้า ถูกไหมคะ หรือว่าจะเป็นอะไรได้อีกลูก ปลูกพริกถูกไหมเรามีพื้นที่ข้างบ้านของเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปปลูกผักสวนครัวนั้น เรามารู้จักเครื่องมือเกษตรก่อน โอเคไหมอ่ะ เข้าตังปิดไมค์ได้เลยค่ะ ชนาทิพย์ปิดไมค์ค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆคะเด็กๆดูที่หน้า 34 พร้อมคุณครูบุ๋มนะ thinking follow นะคะ แล้วตามนะ มันจะมี picture ให้เด็กๆดูอ่ะ อันแรกเลยเราจะมาดูนะคะ เครื่องมือเกี่ยวกับงานดิน ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ว่าจะต้องเกี่ยวกับดินถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันลูกว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวกับงานดิน เด็กๆคะ what is it who know show hand ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ คืออะไรคะเนี่ย อ่ะเปิดไมค์ค่ะ ช่วงเปิดไมค์ตอบคำถามค่ะ เรียกว่าอะไรเอ่ย
เสียมครับ
ฮะ
เ
เสียม
สียม เสียม
เสียมเหรอครับ แน่ใจเหรอครับเสียม
เสียงมันจะ ไปแหลมแหลมเข้า ตังเข้าตังเสียงมันจะไปแหลม
Look at the picture ค่ะซาดีนซาดีน look at the picture ค่ะ ไม่นอกเรื่อง อ่ะ โอเคค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ
จอบ
จอบ very good ถูกไหมเอ่ย
จอบ จอบ
เขาเรียกว่าจอบเด็กๆคะ บางคนอ่ะไม่รู้จักไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มีแบบเครื่องมือเกษตรแบบนี้ไว้ที่บ้านปลูกผักไง ถูกไหมเราไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ บางคนอาจครูบุ๋มวันนี้แหละหนูเพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยที่หนูเห็นอยู่แถวแถว ข้างบ้านหนูอ่ะเขาเรียกว่าจอบ นักเรียนขาจอบเนี่ยเครื่องมือของเราเครื่องมือที่เกี่ยวกับดินจอบเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรคะลูก ดูที่หนังสือเผื่อจะตอบครูบุ๋มได้ เขาไว้ทำอะไรคะจอบ
ขุดครับ
เอาไว้ขูดดินครับ
ขุดดินครับ
และ
ขุด
ถางหญ้าถูกไหมคะvery
ดิน
good ค่ะ เอาไว้ขุดดินลูก ขุดดินค่อนข้างที่จะกว้างหน่อย โอเคไหมคะ ขุดเป็นหลุมให้มันกว้างหน่อยหรือว่าใช้ ถากหญ้าได้ โอเคไหนไหนใครเคยใช้จอบถากหญ้าบ้างยกมือลูก มีไหม
ผมครับ
อ๋อผมครับอ่ะโอเค โอเคนะ ต่อมา เรามาดูเครื่องมือเกี่ยวกับดินนะคะ อันต่อมา what is it เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย เปิดไมค์เลยค่ะ
เสียมค่ะ
เสียมค่ะเสียงผู้หญิงมาแล้ว เขาเรียกว่าเสียมถูกไหมเอ่ย Very good เอเสียมเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ เสียมเนี่ยหน้าที่ของเสียมเนี่ยทำอะไรคะ
ขุดดินครับ
เอาไว้ขุดหลุมใช่ไหมคะ เอาไว้ขุดหลุมหรือว่าตักปุ๋ยนั่นเอง โอเคไหมคะ นักเรียนหลุมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้กว้างมากนะลูก เพราะว่านักเรียนดูที่พื้นที่หน้าตัดตรงนี้เนาะ มันเสียมไอ้เจ้าเสียมเนี่ยมันจะเล็กกว่าจอบนะคะ เพราะฉะนั้นหลุมของเขาก็จะเป็นหลุมกลมๆเล็กๆหน่อย โอเคไหมอ่ะ อันต่อมาค่ะ อันที่สาม what is it เขาเรียกอันนี้ว่าอะไรคะลูก เรียกว่าอะไรคะ เอาไว้สำหรับตักหินได้อะไรเอ่ย อะไรคะเนี่ย นักเรียนคะ look at
ขั้วครับ
look at your textbook นะคะ page 34 นะอ่ะเพื่อนบอกว่าอะไรเอ่ยอ่านพร้อมกันสิลูกว่าอะไรคะ พลั่วใช่ไหมคะ
ขั้ว
หน้าที่ของเขาก็คือ เอาไว้ตักดิน
ตักดินและตักปุ๋ย
ตักหิน แล้วก็ตักปุ๋ยค่ะ โอเคไหม
และสามารถเอาไปทำงานก่อสร้าง
ตรงไหนเอ่ยมีเสียงคะ
ที่เชื่อผมครับแล้วสามารถเอาไปทำงานก่อสร้างได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาไว้ตักหินตักดินนะคะ เอามาผสมกันนั่นเองอ่ะโอเค เครื่องมือเกษตรนะคะ ที่เกี่ยวกับงานดินอันต่อมาก็คือ what is it นี่คืออะไรคะลูก
หัว
เขาเรียกว่าอะไรคะอุ้ยพลั่วพลั่วอะไรเหรอลูก
หัว
ชนาทิพย์พลั่วไปตั้งนานแล้วครับ อะไรเอ่ยคะเนี่ย ดูที่หนังสือก่อนตอบแม่ ดูที่หนังสือก่อนที่จะตอบนะคะ ถ้าไม่รู้เด็กๆ อย่าทายอย่าทายนอกเรื่องเรานะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
ค่ะ
คะ
ขาด
คราด เอ๊ะ คราดคืออะไรคะ คอรออาดอคราด เขาเรียกอุปกรณ์นี้ว่าคราดค่ะ
คาดคือสิ่งที่เรา อุปกรณ์ที่เอาไว้ เอาใบไม้ออกตอนที่ บ้านเราใบไม้ ร่วงเยอะครับ
เด็กๆคะ listen to me ค่ะ คาดเวลาเด็กๆ ใช่ไหมคะ ถางหญ้าเสร็จแล้ว ถางหญ้าตามพื้นที่ตาม area ต่างๆ มันก็จะอยู่เป็นหย่อมๆ ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้คาดเนี่ยค่ะ คราดหญ้าให้มาเป็นกองเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะกำจัดหรือว่าทิ้งได้ง่ายนั่นเอง โอเคไหมคะ เอาไว้คราดหญ้า เพราะว่าถ้าเอาไปคาดดินเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลูก เป็นแบบมีห่างๆอย่างเงี้ย มีเป็นเงี้ยงๆห่างๆแบบเนี้ยถ้าเราเอาไปคาดดินเนี่ย ดินมันก็จะรอดผ่านช่องนั้นได้ ก็จะไม่เป็นผลนะคะ แต่ถ้าเอาไปคราดหญ้าจะโอเคมาก ต่อมาค่ะ what is it นี่คืออะไรเอ่ย
แม่ติ๊ก
เคยเห็นไหม
บอใบไม้อยู่ไหนเหรอบนคีย์บอร์ดอะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ช้อน ใบไม้
ช้อนปลูกกับช้อนพรวนค่ะ
ควรค่ะ
very good มากพี่แป้ง ช้อนปลูกหน้าที่ของช้อนปลูกคืออะไร ก่อนที่เราจะปลูกลูก เราจะต้องใช้อะไรก่อนคะ เขาเรียกว่าส้อมพรวนเด็กๆ ถ้าเด็กๆเปรียบเทียบ อันนี้เหมือนช้อนกินข้าวหนูถูกไหมคะ อันนี้เหมือนส้อมอ่ะเปรียบเทียบเฉยๆนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาก็มีเหมือนกัน
ติ๊ก แล้ว น่ะแล้วนอนหนูอยู่ไหนเหรอ
โอเคไหมซาดีนครับ ปิดไมค์ให้ครูบุ๋มก่อนครับ ซาดีนปิดไมค์ โอเคนะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าช้อนปลูกโอเคไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงเรียกว่าส้อมพรวนโอเคไหมเอ่ย หน้าที่ของเขาก็มีเหมือนกันค่ะ ไอ้เจ้าส้อมพรวนนี้นะคะ เขาจะพอเวลาเราเตรียมแปลงปลูกแล้วอะลูก มันก็ต้องมีส้อมพรวนนะคะทำให้ดินมันร่วนซุย พอดินมันร่วนซุยพร้อมที่จะปลูกแล้ว เราก็ใช้ช้อนปลูกในการที่จะขูดเป็นหลุมถูกไหมคะ เพื่อที่จะย้ายต้นกล้าเข้าหลุมที่เราขุดเอาไว้นั่นเอง โอเคไหมอ่ะเขาเรียกว่าช้อนปลูกกับส้อมพรวน เห็นไหมคะ ขุดหลุมปลูกและย้ายต้นกล้า โอเคไหมเอ่ย แล้วนี่เรียกว่าส้อมพรวน เอาไว้พรวนดินให้ดินมันร่วนซุยนั่นเอง โอเคไหมเอ่ย โอเคแล้วอันสุดท้ายค่ะ what is it คืออะไรคะเนี่ย คืออะไรคะ
บัวรดน้ำ
หนู this one what is it
ผมเคยเห็นพ่อใช้ตอน
อันนี้เขาเรียกว่าปุ้งกี่ค่ะ
กำลัง ทำสระว่ายน้ำ
ไม่ใช่บัวรดน้ำนะคะ อันนี้เรียกว่าปุ้งกี่นะคะ หน้าที่ของเจ้าปุ้งกี่ก็คือขนย้ายดินและปุ๋ยลูก อย่างเช่น
ย้าย
มันมีดินเป็นกองอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็หิน
เราอยากต้องการที่จะย้ายดินนะคะ เอาไปถมข้างๆบ้านหรือเอาไปถมหน้าบ้านเราก็ต้องใช้ปุ้งกี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เจ้าจอบเนี่ยขุดดินใส่ปุ้งกี่แล้วก็ย้ายนะคะ ย้ายดินย้ายปุ๋ยของเราได้ โอเคไหม นี่คือ ฟังนะคะ นี่คือเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินค่ะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง พร้อมแล้ว one two go มีอะไรบ้าง number one คือ เปิดไมค์ค่ะ
จอบ number two เสียม
จอบ เสียม
three
พลั่ว
ว่า
ราก
number four ครา number five ช้อนปลูก number six ส้อมพลวง number seven
ปุ้งกี่โอเคไหมคะ ปุ้งกี่เดี๋ยวแต่ก่อนนี้มันจะเป็นคล้ายๆหวายสานลูกสานเป็นปุ้งกี่กับปัจจุบันนี้เป็นพลาสติกแล้ว ต้องมีปุ้งกี่เนี่ยเราจะต้องทำแบบ ลักษณะของมันคือจะต้องเบานะลูกเพราะมันจะต้องใช้ขนใช่ไหมคะ ขนดินขนปุ๋ยมันจะต้องเบาโอเคไหมอ่ะถ้าโอเคแล้วต่อเลยนะคะ
เป็นไม้ ครับ
เด็กๆคะพร้อมแล้วปิดไมค์ให้ teacher บุ๋มค่ะ ใครมีคำถามยกมือนะคะ ถ้าใครพูดมาก่อนแล้วยังไม่ยกมือ teacher บุ๋ม ไม่โอเคนะ make manner นิดนึงนะคะลูก อ่ะ อันต่อมาก็คือเครื่องมือเกี่ยวกับงานพืชค่ะ หรือว่า plant นะคะ plant ที่แปลว่าพืชนะ เมื่อกี้เกี่ยวกับงานดินไปแล้วใช้กับดินล้วนๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดิน งานพืช I'm sorry ค่ะ ใช้กับพืชมีอะไรบ้าง อันแรกเลยค่ะ what is it เด็กๆดูที่หน้าอะไรเอ่ย 35 ค่ะ 30 แปลว่า 30 นะคะ 35 เครื่องมือเกี่ยวกับงานพืช what is it พี่แป้ง
กรรไกรตัดหญ้าค่ะ
กรรไกรตัดหญ้าค่ะครูบุ๋มกรรไกรตัดหญ้าถูกไหมเอ่ยvery good มาก ผู้หญิงเนี่ยจะน่ารัก
ที่มันก็
จะคุยจะถามอะไรต้องยกมือตลอด
ตัดหญ้า
โอเคไหม ไม่คุยคนเดียวแล้วมีเสียงออกมานะคะพี่สดินปิดไมค์เลยค่ะ เขาเรียกว่ากรรไกรตัดหญ้าลูก กรรไกรตัดหญ้าทำหน้าที่อะไรเอ่ย ก็บอกอยู่แล้วว่าตัดหญ้าถูกไหมคะ ใช้เกี่ยวกับพืชก็คือตัดหญ้าแล้วก็ตัดแต่งต้นไม้ของหนูที่ไม่ได้สูงมากนะคะ อ่ะ อันต่อมาค่ะ what is it สดีนว่าไงคะ
ผมเคยเห็นพ่อใช้อยู่ครับ พ่อใช้ตัดแต่งต้นไม้ครับ
คือ
แต่ผมไม่รู้จักชื่อมัน
ผมไม่รู้จักชื่อ พี่แป้งว่าไงคะลูก
กรรไกรตัดกิ่งค่ะ
พี่แป้งช่วยพี่สดีนแล้วสดีนพูดลักษณะของมันได้ถูกต้องค่ะ แต่ชื่อของมันก็มีนะคะ ชื่อว่ากรรไกรตัดกิ่งคุณพ่อของสดีนอาจจะใช้บ่อยใช่ไหมคะ ตัดกิ่งที่มันลามออกมานะคะ ให้มันมีความพอดีแล้วให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยของต้นไม้ชนิดนั้นๆเนาะโอเคนะคะ หน้าที่ของกรรไกรตัดกิ่งก็คือ ตัดแต่งกิ่งขนาดเล็กๆ ขนาดใหญ่จะลำบากนิดนึง โอเคไหมคะอันต่อมาค่ะ What is it คืออะไรคะเนี่ย เกี่ยวกับพืชค่ะ เครื่องมือนี้ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า มีด พี่แป้งว่าเลยค่ะลูก เรียกว่าอะไรคะ
ดายหญ้าค่ะ
เขาเรียกว่ามีดดายหญ้า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าดายหญ้า หญ้าที่แบบขึ้นแบบไม่สูงมากลูก เราสามารถใช้มีดชนิดนี้เหวี่ยงได้เลย โอเคไหมคะเขามีชื่อว่ามีดดายหญ้านั่นเองนะคะ ก็คือเอาไว้ดายหญ้านะคะ แล้วก็สามารถฟันกิ่งไม้ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่กว่าเจ้ากรรไกรตัดกิ่งที่จะตัดได้อีกกรรไกรตัดกิ่งก็คือตัดเฉพาะกิ่งเล็กๆ แต่ถ้ามันมีขนาดบิ๊กขึ้นมาอีกนิดนึง ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะต้องใช้นะคะ มีดดายหญ้านะ สามารถดายหญ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ได้นะคะอันต่อมาค่ะ What is it คืออะไรคะเนี่ย สดีน
ยาง
สายยาง โอเค สายยางนะคะ เราเรียกว่าสายยางรดน้ำลูก เอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะ เราสามารถที่จะฉีดไปได้เลย แต่สายยางรดน้ำนี้เราจะเอาไปฉีดต้นกล้าต้นเล็กๆ ที่เพิ่งจะแบบที่เพิ่งจะเจริญเติบโตได้ไหมคะ ต้นเล็กๆได้ไหม ไม่ได้ รากมันจะล้มถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสายยางรดน้ำนี้จะเอาไว้รดเฉพาะต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่เท่านั้น โอเคนะอันต่อมา what is it What is it สดีนว่าไง
บัวรดน้ำครับ
บัว บัวรดน้ำบอยบอกว่าบัวรดน้ำใช่ค่ะ บัวรดน้ำนะคะ เอาไว้รดน้ำต้นกล้าและต้นไม้ที่มีขนาดเล็กถูกไหมคะ สายยางเอาไว้รดต้นไม้นะคะ หรือว่าเอารดพืชที่มันมีขนาดค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าบัวรดน้ำก็คือรดต้นกล้าได้เลย พอเวลาเราปลูกใช่ไหมคะ ปลูกผักสวนครัวโดยใช้เมล็ดถูกไหมพอมันแบบเจริญเติบโตมาเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆอะค่ะ เราใช้บัวรดน้ำนะว่าไงคะสดีน
อาทิตย์ที่แล้วอะครับ ผมไปบ้านปู่ ผมช่วยปู่ตัดไม้ ผมใช้ขวานครับ ปู่ใช้เลื่อย
ใช้ขวานแล้วก็ใช้เลื่อยค่ะ ขวานนะคะค่อนข้างที่จะมีความคมมาลูก แล้วก็มันจะมีความแข็งแรงทนทานเวลาเราเหวี่ยงอะเหวี่ยงที่จะฟันต้นไม้มันก็โอเค แล้วก็ถ้าต้นไม้ขนาดใหญ่มากๆ มันก็จะมีเลื่อยใช่ไหมคะ เลื่อยที่อาศัยแรงของมนุษย์แรงของเรา แล้วก็เลื่อยไฟฟ้าด้วย โอเคเนาะอ่ะโอ้มี activity เยอะนะเนี่ยสดีนอ่ะโอเค โอเคค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆคะพอหนูใช้เครื่องมือการเกษตรเกี่ยวกับดิน เกี่ยวกับงานพืชเสร็จแล้ว เด็กๆจะทำยังไงคะ เด็กๆจะมีวิธีการเก็บรักษายังไง อันแรกดูค่ะดู at the picture อันไหนที่เป็นพลาสติก โอเคไหมคะ อันไหนที่เป็นพลาสติก ให้เด็กๆทำการ หรือว่าเป็นโลหะ จะโลหะหรือพลาสติก เด็กๆต้องล้างก่อน ถูกไหมคะ แต่ตำแหน่งไหนที่มันเป็นพลาสติกให้เด็กๆ เช็ดด้วยผ้าแห้ง โอเคไหมคะ เช็ดด้วยผ้าแห้งล้างเสร็จแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้งให้เรียบร้อย โอเคไหม ส่วนอันไหนที่เป็นโลหะก็เช็ดเช่นเดียวกัน แต่จะมีพิเศษอยู่อันนึงค่ะ อันไหนที่เป็นโลหะ อันต่อมา นี่ไงคะ อันต่อมาก็คือ อันไหนที่เป็นโลหะ เด็กๆจะต้องทาน้ำมันกันสนิมด้วย โอเคไหมคะ แต่ตรงไหนที่เป็นพลาสติกเด็กๆ พอล้างเสร็จแล้วเช็ดให้แห้ง เด็กๆก็เก็บได้เลย มองที่รูปภาพของเราได้เลยนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูบุ๋ม มองเห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ช้อนปลูก เห็นไหมคะ ส้อมพรวน นี่ก็จะเก็บให้มันเป็นระเบียบหมดเลย สายยางเป็นพลาสติกเนาะ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าแห้งๆลูดที่สายได้เลย โอเคไหมคะ อันต่อมา แยกประเภทเครื่องมือ แล้วจัดเก็บให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ อันไหนที่ใช้เกี่ยวกับงานดิน ก็เอาไว้ด้วยกัน เวลาเราจะหยิบจับ หรือว่าเราจะใช้เราก็จะได้หยิบจับได้ง่าย อันไหนที่เป็นเครื่องมือการเกษตรที่เกี่ยวกับพืชก็เอาไว้ด้วยกัน พอเราจะใช้จะได้หยิบจับได้ง่าย โอเคไหมคะ อย่าลืมนะ ถ้า เครื่องมือการเกษตรของเรานะคะทำมาจากโลหะลูก พอหนูเช็ด หนูล้างแล้วเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วหนูต้องทาอะไรด้วยคะ ทาอะไรลูก
กันน้ำยากันสนิมครับ
เขาเรียกน้ำมันค่ะลูก เป็นน้ำมันนะคะ ทาน้ำมันกันสนิมนะ ถ้าไม่ทาเด็กๆสังเกตดูจอบแล้วก็เสียมที่บ้านของตัวเอง ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยเห็นนะลูกเนาะ คนแก่หรือคุณตาคุณยาย พอเราใช้จอบใช้เสียมเสร็จแล้ว ล้างทำความสะอาดเอาเศษดินออกแล้วก็จะเอาไปวางตากแดดให้แห้งเลยลูก แต่ว่าคุณตาคุณยายไม่ได้ใช้น้ำมันในการที่จะทำความสะอาดแล้วก็แบบลูบบบริเวณนั้นนะคะ เช็ดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดสนิม อันนี้คุณครูบุ๋มก็จะเห็นบ่อยที่บ้าน ก็จะขึ้นสนิมหมดเลยค่ะ ว่าไงสดีน ว่าไงคะสดิน ยกมืออ่ะ
ที่เชื่อผมครับตอนที่ผมเด็กๆอ่ะ ผมเผลอทำเสียมหายแต่ตอนเจอมาตอนป.2 มันก็สนิมเต็ม
โอเคค่ะซาดีน look at the picture ค่ะ everyone look at the picture นะคะ นักเรียนดูรูปภาพอ่ะให้ดูรูปภาพ เดี๋ยวคุณครูบุ๋มจะกระตุ้นซาดีนนิดนึงอ่ะนักเรียนขา activity teacher บุ๋มบอกว่าไม่มี แต่คุณครูบุ๋มจะประเมินเด็กๆไม่ต้องทำนะ เด็กๆแค่ตอบพร้อมๆกัน โอเคไหมคะ เด็กๆตอบพร้อมๆกัน ไม่ต้องทำลงในโน้ตบุ๊กหรือทำลงในสมุด โอเคนะอ่ะคุณครูบุ๋มมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ให้เด็กๆช่วยครูบุ๋มแยกหน่อยว่า เครื่องมือการเกษตรอะไรนะคะ ที่เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดิน และเครื่องมือการเกษตรชนิดไหนเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานพืช พร้อมแล้วค่ะ Look at the picture แถมแถมเป็นเครื่องมือ
เสียมครับ จอบ
เรียกผิดจอบนั่นแหละค่ะ
จอบ
เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินหรืองานพืช พร้อมแล้ว บอยปิดไมค์ก่อน ไม่เอาบอยบอยบอยคุยเยอะอ่ะบอยปิดไมค์ผู้หญิงคะ Who is girl ค่ะ Tell me please อันนี้ what is it คะเขาเรียกว่า ผู้หญิงผู้หญิงไปไหนหมด
จอบ
ผู้หญิงเปิดไมค์เขาเรียกว่าจอบ จอบเนี่ยเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินหรือว่างานพืชคะ
งานดิน
เกี่ยวกับนะคะ งานดิน very good เยี่ยมนะ ผู้หญิง one score ค่ะ บอยค่ะบอย what is it คะบอยหน้าที่ของบอยค่ะบอยค่ะ what is it
เสียมครับ
เสียมครับ
เสียมครับช่วยกันตอบเสียมเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินหรือเครื่องมือเกี่ยวกับงานพืช
งานดินครับ
งานดินครับโอเคค่ะ
งานหิน ครับ
one score พร้อมนะ ผู้หญิงคะ what is it คะผู้หญิง เขาเรียกอะไรคะผู้หญิงคะ
คาดค่ะ
มีคนตอบมาแล้วชาบูบอกว่าคลาดค่ะ คลาดเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินหรือว่างานพืชคะ
งานดิน
งานดินค่ะ เอาไว้คลาดหญ้าหลังจากที่เรานะคะ มีการถางหญ้าไว้ตามจุดต่างๆ แล้วก็ใช้คลาดนี่แหละค่ะ คลาดหญ้าให้มากองเป็นกองให้เรียบร้อยอะค่ะ ให้มันเป็นกองเพื่อที่เราจะกำจัดได้ถูกต้อง โอเคไหมคะอ่ะโอเค ผู้หญิง two score ค่ะ บอยค่ะบอยบอยค่ะ what is it อันนี้คืออะไรคะบอย
ไกรแต่งต้นไม้ครับ
กรรไกรแต่งต้นไม้กรรไกรตัดกิ่งค่ะที่สดินบอกว่าคุณพ่อชอบตัดกิ่งไม้เล็กๆใช่ไหมคะต้องเอาไว้ใช้ตัดกิ่งไม้เล็กๆนะถ้ากิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นเราจะใช้มีดไดย่านะคะไอ้เจ้ากรรไกรตัดกิ่งนี้เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับงานดินหรือว่างานพืชคะบอย
งาน พืชครับ
งาน ครับ
งานพืชครับโอเคงานพืชเข้าใจไหมคะต่อมาค่ะ
จัน
What is it คืออะไรคะ girl girl ค่ะนี่คืออะไร
บัวรดน้ำค่ะ
บัวรดน้ำค่ะบัวรดน้ำเป็นเครื่องมือนะคะเกี่ยวกับงานดินหรือว่างานพืชลูก
งานพืช งานพืชค่ะ
งานพืช very good ค่ะเยี่ยมมากทั้ง boy และ girl นะคะเด็กๆอ่ะอันนี้มันมีแบบทดสอบเนาะมันจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำนะคะเพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจใน this time นี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือการเกษตรที่เด็กๆจะต้องรู้บางคนครูบุ๋มเชื่อว่าวันนี้น่าจะรู้จักจอบรู้จักเสียมเป็นวันแรกบางคนนะคะ someone เนาะอ่ะโอเคถ้าเด็กๆรู้แล้วเดี๋ยววันพฤหัสนะคะเราจะเจอคาบการงานอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวเป็นเรื่องสุดท้ายค่ะ unit นะคะเป็นหน่วยสุดท้ายนะคะของวิชาการงานนะคะอ่ะโอเคนะลูกสำหรับ this time นี้นะคะเด็กๆก็สามารถทบทวนได้รีวิวได้ค่ะจาก textbook นะคะแล้วก็ใน PowerPoint ส่วนตรงที่คุณครูบุ๋มกำลัง explain อยู่นะคะโอเค see you again on ไหนคะ on Wednesday or Thursday อ่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันไหน
Wednesday.
Very good ค่ะ
เวน
see you again
เดครับ
on Thursday นะคะเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันพฤหัสนะพรุ่งนี้ไม่เจอนะคะพรุ่งนี้เป็น holiday ค่ะโอเคเด็กๆค่ะ have a nice day นะคะ goodbye
Holiday a holiday a holiday.
yes.